สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับที่ติดตามกันอยู่แล้วและที่เพิ่งเข้ามาดูกันใหม่ด้วย มาพบกับผมต้น PERFECT SCORE ก่อนอื่นเลยครับ ยินดีกับพี่ๆหน้าช่องกันด้วยเมื่อวานนี้ครับจัดให้ไว้ 2 คู่ด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอาดาน่าหรือเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้าคู่เลยเหมือนกันนะครับเยี่ยมโปสุดๆ นับแต่กันไปนะครับสำหรับผลงานหน้าช่อง ในไลฟ์สดเมื่อวานนี้ 3 ตัวนะครับที่ผมจัดให้ไว้จับรวมกันเนี่ยมันไม่แตกนะครับแต่ติดดาวเลือกให้ไว้เป็นทางด้านของแอตเลติกบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับกินเต็มๆสำหรับคู่แอตเลติกยินดีกับพี่ๆในหน้าไลฟ์สดเมื่อวานนี้กันด้วยสำหรับในกลุ่มน่าเสียดายนะครับที่ตัวเน้นของผมเนี่ยผมจัดให้ไว้มันไม่มาตามนัด แต่บอลสดนะครับที่จัดให้พี่ๆกันเนี่ยก็ยังถือว่าทำกำไรให้กันได้อยู่นะครับยังไม่เสียหายฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆอยากเข้ามาสนุกด้วยกันในกลุ่มใหญ่รวมเซียน 911 สปอร์ตคลับของเราไปลิงก์หน้าโปรไฟล์ผมและคลิกเข้าไปได้เลย หรือไม่แอด ID ไลน์กันมาครับ TON911 มีแอดนำหน้ากลุ่ม 911 สปอร์ตคลับยินดีต้อนรับพี่ๆกันอยู่สำหรับวันนี้ครับผมก็หยิบยกมาให้เหมือนเดิม 2 คู่นะครับเอาไปลุ้นเอาไปเชียร์กันสำหรับคู่แรกครับเป็นบอลฮอลแลนด์ดิวิชั่น2ครับคู่ระหว่างเดนบอสครับพบเจอกับทางด้านของอูเทคเจ้าบ้านเดนบอสเนี่ยผลงานในภาพรวมครับก็ถือว่าไม่ได้ดูแย่ แต่ว่า 5 นัดหลังมานี้ครับดูแผ่วลงไปเก็บชัยชนะได้แค่เกมเดียวเสมอไป 1 และแพ้ไปถึง 3 เกม ส่วนผลงานครับการเล่นเกมในบ้านเนี่ยก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่อันดับ 15 นะครับมีอยู่ 19 แต้มส่วนทีมเยือนอย่างอูเทคเนี่ยผลงานไม่ดีเลยนะครับ10 นัดที่ผ่านมาชนะได้แค่ 2 เกม เสมอไป 2 และแพ้ไปถึง 6 เกม ส่วนผลงานครับการเล่นเกมเยือนก็ดูย่ำแย่ตามฟอร์มทีมท้ายตารางนะครับสำหรับคู่นี้ครับจิ้มไปได้เลยที่เจ้าบ้านเดนบอสครับผมมองว่ากลุ่มความได้เปรียบพอเล่นในบ้านนะครับถ้าเทียบฟอร์มกันแล้วก็ยังดูดีกว่า และเจอกันช่วงหลังมานี้ครับเป็นเดนบอสนะที่จะทำได้ดีกว่าด้วย รอรับซับได้เลยสำหรับคู่นี้ คู่ที่2แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพบเจอกับทางด้านของเอฟเวอร์ตันก็เป็นบอล FA ครับนะครับผมแมนยูในตอนนี้ครับผลงานเนี่ยค่อนข้างดีนะครับตลอด 10 นัดที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยแพ้ใครนะครับชนะไป 7 หลุดแพ้ไป 3 เกม ส่วนผลงานเกมในบ้านครับเอาเรื่องสุดๆเลยนะเล่นกันได้ค่อนข้างดี ส่วนเอเวอร์ตันนะครับผลงานเนี่ยยังดูทรงๆอยู่ 10 นัดนะครับที่ผ่านมาเก็บชัยชนะได้แค่ 2 เกม เสมอไป 3 ครับหลุดแพ้ไปถึง 5 เกม ส่วนผลงานครับการเล่นเกมเยือนก็ยังดูไม่ดีเท่าที่ควร ต้องมาเจอกับแมนยูในตอนนี้ด้วยนะครับบอกเลยว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายสำหรับคู่นี้ครับจิ้มไปได้เลยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมมองว่าเอาชนะได้นะครับไปรอกันในเม็ด 2 เพื่อเยี่ยมโป้กันได้เลยต้น Perfect Score วันนี้ครับขอติดดาวคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอสรุปนะครับ2ตัวที่จัดให้มีทางด้านของเดนบอสและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับพี่ๆคนไหนครับอยากเข้ามาสนุกด้วยกันในกลุ่มใหญ่ 911 สปอร์ตคลับของเราไปลิงก์หน้าโปรไฟล์ผมและคลิกเข้าไปได้เลย หรือไม่แอด ID ไลน์กันมา TON911 มีแอดนำหน้ากลุ่ม 911 สปอร์ตคลับจัดหนักจัดเต็มกันแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชุดโครงการ 3 ชุดโครงการ 4 หรือเป็นตัวเน้น หรือเป็นทางด้านของบอลสดเองนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆเชียร์บอลด้วยความสนุกและเยี่ยมโป้ด้วยกันทุกๆคน ปุ่มรักกดติดตามครับอยู่ใกล้ๆฝากกดฝากจิ้มกันไปด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ